เก็บมะเขือเทศกันครับเพื่อนๆงวดแรก มะเขือเทศ สีดา ไม่รู้ว่าโลเท่าไหร่นี่ไม่รู้ราคาเลยนี่ ลูกสวยๆเลย ลูกโตมาก ในเวลาเก็บจะเก็บไซส์ประมาณนี้ ถ้าสีแดงๆเกินไปเขาก็จะคัดออกไอ้นี่ก็ต้องคัดออกนะ สีแดงเกินไป สีแดงไปก็ไม่เอาสีเขียวเกินก็ไม่เอาแบบนี้ เป็นหูนี่ก็ไม่เอานะเป็นหูนี่ก็คัดออก นี่เป็นหูแต่มันจะสีเขียวอยู่นี่ แมงเจาะวะเนี่ย คัดออก กำลังเติบโต ฮะ
ก็จะมาแฉให้หน่อย
ไหน
ไม่แฉ
เดี๋ยวพ่อจะเด็ดไอ้ตัวนี้ออกก่อนนะ มันเน่านี่
ไอตัวหนอนนี่ไอตัวหนอน
อันนี้เน่าตัวน้องก็บดีต้อง ทิ้งไปเลย
ตัวหนอนนี่ไอตัวหนอน
เนี่ย แบบนี้ก็กดเน่าแล้วเนี่ย
นี่ไอตัวหนอนไอตัวหนอน
ถึงทางไป นี่ก็ไม่ดี
ไอตัวหนอนอยู่นี่
ตัวหนอนเนี่ยต้องทำลายนะตัวหนอนเนี่ยเนี่ยวางแบบนี้นี่ อ่ะก็บี้ไปเลย
ฮะ
บี้ไปเลย
โดนฉัน
โอ้ยเอานี่อีก บี้ไปเลย อืม เรียบร้อย อันนี้เป็นงวดแรก ที่เก็บมะเขือเทศ วันนี้ นี่หนอนเต็มเลยนี่อยู่ในหูนี่ หนอนแมลงวัน หนอนตัวเขียวก็มี เจ๊เจ๊ สีแดงๆแบบนี้น่าจะไม่ได้เอาแล้วกันเนี่ย นี่ก็เป็น เป็นรู อันนี้ร่วงนี่ดีไหม ถ้าร่วงนี่ก็ไม่ดีนะ
เห็นนี่
อ่ะ ใส่เลยอันนี้ไม่ดีนี่
อืม อืม หลุด
ดีไหมตัวนี้เหมือนมันเสียเสียแล้วนะ นี่ก็ไม่ดีแล้ว ต้องไปทิ้งแล้ว วิธีทำลาย มันเป็นหนอนเขียว ถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็บดตายเนาะนี่ ใส่ตะกร้ายาย ขนไป เน่าๆนะก็ทิ้ง
แต่ลูกที่มันแดงแดงพอแล้วเด้อ ลูกที่มันไม่ค่อยแดงเดี๋ยวอาดากิน
อันนี้หักลง
Kubachila na fideli kilo toy. นี่แต่เรามาใส่ได้
ตึกลึกตึกลึกตึกลึก นี่มากแรกเลย
เธอ ติดกันเลยเนาะ
ใส่สวยๆนี่ก็ใส่สวยๆ
เอ็นลงมา
อืม
อืม
อันนี้ลายคังคกนี่ ลายคังคกก็ ทิ้ง เป็นเชื้อโรค นี่ก็ลายคังคก โอ้นี่น่าไปแล้ว ลายคังคกลายนี่เยอะมากเลยเนี่ย เสียนะ ขั้วไม่ดี ได้อยู่ ลูกน้อยเนี่ยบ่ได้
เอ้าทำไมเธอไม่ลงไปข้างล่างล่ะมานี่ทำไม ฮะ มันเต็มแล้วน่ะเธอยกลงไปข้างล่างเลย
แม่
อืม
น้ำบอ
มาไปเทใบแค่เด้อ เดี๋ยวไปเทใส่กระตาคนเด้อเทใบแค่แหละ โอ้ย มันจะแล้วจ้าเจ้า
หืม
ที่เกียร์เดินเธอยากหรอกเจ้า
อืม
อ่ะ
อืมอืม อืม นี่ก็ สีคนละสี น่ารักนี่ น่า โอ้ยอันนี้เปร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 
เอาไปกัน